สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED ก่อนที่จะไปรับชมการสปอย วันนี้มีข่าวดีจะมาบอก ตลอดเดือนเมษายนนี้ทางช่อง UNEED มีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆร่วมสนุก ชิงรางวัลมากมาย เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมกติกาในการร่วมสนุกผ่านช่องทาง YouTube และแฟนเพจของช่อง UNEED ได้เลยครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ เป็นหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ ที่โผล่ขึ้นออกมาจากแม่น้ำฮานในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ตัวนี้เกิดจากฝีมือมนุษย์ที่เทสารเคมีเป็นพิษ ลงไปในท่อสู่แม่น้ำฮาน ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำในเวลาเพียงไม่กี่ปี มันกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดตัวมหึมา และมันคร่าชีวิตผู้คนในบริเวณใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เรื่องเริ่มที่ห้องเก็บศพของฐานทัพสหรัฐในประเทศเกาหลี มีเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพของกองทัพสหรัฐคนหนึ่ง สั่งให้เจ้าหน้าที่คิม ให้เขาเทสารฟอร์มาลีน ทิ้งลงในท่อระบายน้ำให้หมดทุกขวด ซึ่งมันเป็นสารเคมีที่ใช้ในการดองศพและฆ่าเชื้อโรค มันเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ถ้าได้รับสารเคมีชนิดนี้โดยตรง เจ้าหน้าที่คิม เขาบอกว่าถ้าเขาทำแบบนั้น สารเคมีจำนวนมหาศาลจะไหลลงแม่น้ำฮาน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศเกาหลี แต่เจ้าหน้าที่ของสหรัฐคนนี้ยังบอกต่ออีกว่านี่คือคำสั่งและคุณต้องทำตาม เจ้าหน้าที่คิมเลยต้องจำใจ เทสารฟอร์มาลีนทุกขวดที่มีลงไปในท่อระบายน้ำตัดภาพมาที่หลายปีต่อมา หนุ่มหัวทอง เขาคนนี้มีชื่อว่าปาร์คกังดู เขาเป็นพ่อม่ายเมียทิ้งทำงานในร้านขายของชำเล็กๆของครอบครัวแห่งหนึ่งใกล้กับแม่น้ำฮาน กังดูเขาเป็นคนไม่เอาไหน ทั้งหัวทึบและแสนขี้เกียจ และตอนนี้เขาก็อู้งานแอบหลับซะอย่างนั้น ขนาดลูกค้ามาซื้อของกังดูก็ยังหลับใส่หน้าตาเฉย พ่อของกังดู ทนไม่ไหวจึงขว้างของไปที่หัวของเขาหนึ่งป้าบ จนเขาต้องสะดุ้งตื่น พอกังดูตื่นขึ้นก็ลุกมาย่างปลาหมึกให้กับลูกค้า แต่ด้วยความหิว เขาเลยแอบดึงหนวดปลาหมึกมาหนึ่งเส้น และเอามากินแก้หิวไปพลางๆ ระหว่างย่างปลาหมึกอยู่นั้นฮุนเซียว ลูกสาวของกังดู หลังจากเธอเลิกเรียน เธอก็เดินกลับมาที่ร้าน เธอคุยกับพ่อ และบอกว่าวันนี้เป็นวันพบผู้ปกครองในวันเปิดเทอมของเธอ แต่พ่อกลับให้ลุงนำอิวไปแทน ยิ่งทำให้เธออับอาย เพราะลุงนำอิวกินเหล้าจนกลิ่นตัวเหม็นมาก กังดูยังบอกกับลูกสาวของเขาอีกว่าทำไมพ่อโทรไปถึงไม่ยอมรับสาย ฮุนเซียวเลยตอบกลับไป และหยิบโทรศัพท์มือถือโบราณเครื่องนี้ออกมา เธอบอกกับพ่อว่าเครื่องนี้มันเก่ามาก จนเธอไม่กล้าหยิบขึ้นมาใช้ฮุนเซียว เธอก็รีบเข้ามาในร้าน เพื่อที่จะรีบเปิดดูทีวี ที่น้าสาวของเธอ เข้าร่วมการแข่งขันยิงธนูชิงแชมป์แห่งชาติ น้าสาวสุดสวยของเธอคนนี้ชื่อว่าปาร์คนำจู กังดูจึงรีบไปหยิบเงินเหรียญที่เขาแอบเก็บไว้ให้เธอและบอกกับฮุนเซียวว่าพ่อเก็บเงินซื้อมือถือใหม่ให้ลูกแล้วนะพอฮุนเซียวหันไปมองเธอก็บอกว่าที่พ่อเก็บมันมีแต่เหรียญมันจะไปพอซื้อมือถือให้หนูได้ยังไงเธอจึงหันไปดูการแข่งขันยิงธนูของน้าสาวของเธอต่อ ในขณะที่กังดูกำลังเดินไปส่งปลาหมึกให้กับลูกค้าอยู่นั้น เขาเห็นฝูงชนจำนวนมากกำลังยืนมุงดูเหตุการณ์อันน่าแปลกประหลาดทุกคนเห็นตัวอะไรไม่รู้ห้อยโหนตัวลงมาจากสะพานข้ามแม่น้ำฮานตัวของมันเคลื่อนไหวไปมาผู้คนที่อยู่แถวนั้นเริ่มหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพตัวประหลาดจนกระทั่งเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันขึ้นมาจากน้ำมันเริ่มปีนป่ายไปตามริมตลิ่งบดขยี้และกัดกินพวกเขาบริเวณโดยรอบริมแม่น้ำฮานกลายสภาพเป็นนรกภายในไม่กี่วินาทีกังดูพยายามจะช่วยผู้คนที่อยู่แถวนั้น เขาหยิบเสาเหล็กโยนฟาดไปที่หางของเจ้าสัตว์ประหลาดจนเลือดของมันกระเด็นมาโดนที่หน้าของเขาและกังดูก็รีบวิ่งไปหาลูกสาวเพื่อที่จะหวังพาเธอหนีจากเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ทุกคนต่างหนีตายกันอย่างโอลหม่านทำให้เขาพลัดหลงกับฮุนเซียวลูกสาวของเขาจนเธอถูกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นจับตัวไป และลากเธอลงไปในแม่น้ำความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสัตว์ประหลาดนั้นทำให้ต้องมีการปิดล้อมบริเวณเขตแม่น้ำฮานรัฐบาลจึงให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดมารวมตัวอยู่ในโรงยิมแห่งหนึ่งและเอารูปของคนที่เสียชีวิตไปแล้วมาวางเรียงกันน้าสาวสุดสวยของฮุนเซียวหลังจากที่เธอได้รับรางวัลจากการแข่งขันยิงธนูเธอก็เดินร้องไห้เข้ามาเพื่อหวังที่จะเอาเหรียญรางวัลมาให้หลานสาวของเธอทุกคนในครอบครัวต่างเศร้าและเสียใจแต่กังดูดันนอนหลับซะได้นำอิวเห็นพี่ชายของเขานอนหลับเขาจึงทนไม่ไหวใช้เท้าถีบไปที่พี่ชายของเขาและเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เข้ามาเขาบอกว่าถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์ที่ริมแม่น้ำฮานให้ยกมือขึ้นและแสดงตัวทันทีเพราะว่าสุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสจากเจ้าสัตว์ตัวนี้กังดูจึงรีบยกมือขึ้นแถมเขายังบอกอีกว่าเลือดของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันกระเด็นมาโดนที่หน้าของเขาเขาจึงถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวและจับเขาใส่ถุงปลอดเชื้อขนาดใหญ่ และลากเขาออกไปจากห้องนี้เขาจึงถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลทันทีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจึงส่งทีมหน่วยพิเศษทางชีวภาพเข้าทำการพ่นควันฆ่าเชื้อโรคในแม่น้ำฮานและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงพวกเขาทั้งหมดถูกส่งมากักกันเชื้อโรคที่โรงพยาบาลจู่ๆกังดูก็ได้ยินเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์เขาจึงรับสายเขาตกใจมากที่เสียงที่เขาได้ยินในโทรศัพท์เป็นเสียงของคุณเซียวลูกสาวของเขาเธอบอกว่าเธออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มันเป็นท่อขนาดใหญ่ และตอนนี้เธอก็กลัวมากและสายก็หลุดไปซึ่งสถานที่ที่ฮุนเซียวอยู่นั้นเป็นท่อระบายน้ำแห่งหนึ่ง ที่อยู่ติดกับแม่น้ำฮาน เจ้าตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้ มันจะจับเหยื่อที่มันฆ่าและเสียชีวิตเอามาเก็บไว้ที่นี่ ตัดภาพมาที่กังดู เขาเล่าเรื่องที่ฮุนเซียวยังไม่ตายให้ตำรวจฟัง เขาบอกกับตำรวจอีกว่าลูกสาวโทรมาขอความช่วยเหลือ ให้เขารีบไปช่วย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ก็ไม่เชื่อ แถมยังหาว่ากังดูติดเชื้อไวรัสจนพูดเพ้อเจ้อ คนตายที่ไหนจะสามารถโทรศัพท์ได้ ครอบครัวปาร์คทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะหนีออกจากที่กักกันเชื้อโรคนี้ และทั้งหมดก็สามารถหนีออกมาได้สำเร็จ ตอนนี้ครอบครัวปาร์คทั้งหมดก็ตกเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีออกจากจุดกักกันเชื้อโรค ทุกคนถูกออกหมายจับจากทางรัฐบาล พวกเขาทั้งหมดก็ขับรถออกตระเวนตามหาฮุนเซียวตามท่อระบายน้ำต่างๆ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของฮุนเซียวแต่อย่างใด ตัดภาพมาที่ท่อระบายน้ำที่เจ้าสัตว์ประหลาดจับตัวฮุนเซียวมา ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงว่ามันกำลังกลับเข้ามา ฮุนเซียวเธอก็เลยแกล้งนอนตายทันที และตอนนี้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น มันก็จับเหยื่อรายใหม่เข้ามาเพิ่มอีกแล้ว เหยื่อรายใหม่คนนี้เป็นเด็กชาย เขามีชื่อว่าเซจู ตอนนี้ครอบครัวปาร์คทั้งหมด พวกเขาก็กลับมาขนอาหารและเสบียง ที่ร้านขายของชำของเขา ในขณะที่พวกเขาทั้งหมดกำลังนั่งพักกันอยู่นั้น กังดู มองออกไปจากช่องเล็กๆของร้าน เขาก็พบว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันอยู่ด้านนอก และมันก็จ้องมองมาที่พวกเขาเช่นเดียวกัน พ่อของกังดูจึงตัดสินใจ ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบปืน เขาตัดสินใจยิงใส่มันไปหนึ่งดอก เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น จึงวิ่งเข้าพุ่งชนใส่ร้านชำนี้ทันที พ่อของกังดูจึงยิงซ้ำใส่มันไปอีกที จนมันร่วงลงนอนที่พื้น พวกเขาจึงรีบออกมาดูนำอิวไม่รอช้า ยิงใส่มันเป็นดอกที่3ทันที แต่คราวนี้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น มันรีบลุกขึ้น และวิ่งหนีมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำฮาน พวกเขาทั้งหมดก็ตัดสินใจวิ่งตามไปกระหน่ำยิงใส่มันแบบไม่ยั้ง แต่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันพลิ้วจริงๆ ห้อยโหนบนสะพานเหมือนกับมันเรียนยิมนาสติกมา พวกเขารัวยิงจนกระสุนหมด ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนมันสักที กังดูบอกกับพ่อของเขา ว่าปืนของเขาเหลือกระสุนอีกหนึ่งนัด พ่อเลยบอกว่าให้ส่งปืนมา เดี๋ยวเขาจะจัดการปิดจ็อบมันเอง ตอนนี้พ่อเท่มากๆ เขาโบกมือให้ลูกๆหนีไปซะ และเขาจะฆ่ามันด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว ทันใดนั้นเอง เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ เขาตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนทันที แต่กระสุนมันดันด้าน เลยทำให้เขาถูกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น จับเขาฟาดกระแทกไปที่พื้น จนเขาต้องเสียชีวิต ทั้งกังดู นำอิล และนำจู ตอนนี้พวกเขาทั้งสามช็อกที่ต้องเห็นพ่อของเขาตายไปต่อหน้าต่อตานำอิลจึงรีบพานำจูหนี แต่กังดูไม่ยอมหนีไปด้วย ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เข้ามาที่เกิดเหตุพอดี และกังดูก็ต้องถูกจับตัวไปในที่สุด ตอนนี้สำนักข่าวทุกสำนักออกประกาศว่าเชื้อไวรัสชนิดใหม่ ได้แพร่กระจายไปทั่วเมือง โดยอ้างว่าผู้หลบหนีทั้งสองรายที่หลบหนีจากที่กักกันเชื้อโรคได้เป็นผู้กระจายเชื้อโรคในครั้งนี้ ซึ่งเขาก็หมายถึงนำอิวกับนำจูนั่นเอง ตอนนี้ทุกคนในกรุงโซลต่างก็ใส่หน้ากากเพื่อป้องกันเชื้อไวรัส ตัดภาพมาที่นำอิว เขาเปิดคอมเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลของสัญญาณตำแหน่งมือถือ ที่ฮุนเซียวหลานของเขาติดต่อโทรมาเป็นครั้งสุดท้าย และเขาก็พบว่าตำแหน่งที่ฮุนเซียวโทรมานั้น เธออยู่แถวสะพานวอนโฮ ทันใดนั้นเอง ผู้คนจำนวนมากก็วิ่งพุ่งตรงมาที่นำอิว เพื่อที่หวังจะจับเขาส่งตัวให้กับทางรัฐ เพื่อที่จะได้รางวัลนำจับในครั้งนี้ เขาจึงรีบวิ่งหนีออกมา และตัดสินใจกระโดดลงจากสะพานทำให้เขาได้รับบาดเจ็บนำอิวจึงตัดสินใจ ส่งข้อความไปบอกกับนำจู ว่าให้ไปตามหาฮุนเซียวที่สะพานวอนโฮ และเขาก็หมดสติไป พอนำจูน้าสาวสุดสวยของฮุนเซียว ได้รับข้อความจากพี่ชายของเธอ เธอก็รีบมุ่งหน้าไปที่สะพานวอนโฮทันที พอเธอมาถึง จึงรีบโทรหากังดูพ่อของฮุนเซียว เธอบอกกับเขาว่า ตอนนี้เธออยู่ทางด้านเหนือของสะพานวอนโฮ ให้แจ้งและส่งคนมาช่วยเธอทันที ทันใดนั้นเองนำจูก็เห็นสัตว์ประหลาดมันวิ่งออกมาจากทางด้านใน มุ่งหน้ามาที่ตัวเธอ เธอจึงตัดสินใจง้างคันธนูเพื่อหวังที่จะยิงมัน แต่กลับถูกมันวิ่งชน จนเธอกระเด็นตกลงไปที่ช่องเล็กๆข้างอุโมงค์ เจ้าสัตว์ประหลาดมันหวังที่จะกินนำจู แต่มันก็ทำไม่สำเร็จ เพราะตัวมันมีขนาดใหญ่เกินไป ที่จะลงมาในช่องเล็กๆ ช่องนี้ กังดูจึงตัดสินใจที่จะหนีออกมาจากเหตุการณ์กลางนี้อีกครั้ง แต่เขาก็ถูกพวกหมอลุม และจับตัวกดเขาลงกับพื้น และฉีดยาสลบให้เขาทันที หมอของกองทัพสหรัฐจึงจับเขาผ่าตัด เพื่อที่หวังจะเอาเชื้อจากสมองของกังดู มาตรวจหาที่มาของเชื้อไวรัสในครั้งนี้ ภาพก็ตัดมาที่ฮุนเซียว และเด็กชายที่ชื่อว่าเซจู ตอนนี้เขาทั้งสองหิวมาก พวกเขาคุยกันเกี่ยวกับอาหารนานาชนิด ฮุนเซียวจึงบอกกับเขาว่า ถ้าพวกเราออกไปจากที่นี่ได้ เธอจะหาให้เซจูกินทั้งหมดเลย ตอนนี้ฮุนเซียวก็กำลังเอาเสื้อผ้าของคนตาย เอามาผูกต่อกันให้ยาวที่สุด เพื่อหวังที่จะเขวี้ยงขึ้นไปด้านบน เธอจะได้ปีนหนีออกไปได้ และเธอก็ทำสำเร็จ แต่ความยาวของเสื้อที่เอามาผูกต่อกันนั้นมันยาวไม่พอ จึงทำให้เธอไม่สามารถที่จะปีนออกไปตามที่เธอหวังเอาไว้ได้ จู่ๆเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันก็กลับมา จนทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องกลับเข้าไปซ่อนตัวในอุโมงค์ตามเดิม หลังจากการผ่าตัด ในขณะที่หมอกำลังเอาเข็มแทงเพื่อเอาตัวอย่างเลือดจากกังดู เขาจึงตัดสินใจขโมยเข็มที่อยู่ในมือของหมอ และจี้จับหมอเป็นตัวประกัน พร้อมกับขู่ว่าถ้าไม่ปล่อยให้เขาออกไปจากที่นี่แล้วแล้วก็ เขาจะฉีดเชื้อไวรัสจากเลือดของเขาไปที่ตัวประกันซะ เขาจึงสามารถหนีออกมาได้สำเร็จ และก็รีบไปตามหาลูกสาวของเขาที่สะพานวอนโฮทันที ภาพตัดมาที่ในท่อระบายน้ำฮุนเซียว เห็นเจ้าตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้หลับอยู่ เธอจึงตัดสินใจที่จะกระโดดเหยียบเจ้าสัตว์ตัวนี้ เพื่อที่เธอจะสามารถจับเชือกที่เธอโยนห้อยไว้ และเธอก็กระโดดขึ้นไปจับเชือกได้สำเร็จแต่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันใช้หางของมันค่อยๆจับฮุนเซียววางลงกับพื้นแต่ที่แย่กว่านั้นพอมันตื่นขึ้นมันหันหลังและวิ่งกลับมาจัดการกับเธอและเซจูในที่สุดและกังดูก็มาถึงรังของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เขาจึงตัดสินใจปีนลงไปดูและเขาก็ได้พบกับป้ายชื่อของฮุนเซียวทำให้เขามั่นใจว่าลูกสาวของเขาต้องอยู่ที่นี่แน่ๆทันใดนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดก็เดินผ่านข้างบนหัวของเขาไป กังดูเห็นมีมือเด็กห้อยออกมาจากปากของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นเขาคิดว่าต้องเป็นมือของลูกสาวของเขาแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจรีบวิ่งตามมันไปทันทีตอนนี้ทางฝั่งรัฐบาลของเกาหลีมีคำสั่งให้ใช้ควันเหลืองซึ่งถูกให้เลือกใช้ในประเทศเกาหลีโดยเฉพาะมันเป็นสารปรุงแต่งทางเคมีที่ทางสหรัฐได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อต่อต้านกับโรคระบาดเมื่อปลดปล่อยควันเหลืองแล้วจะสามารถทำลายล้างเชื้อชีวภาพทั้งหมดภายในรัศมีหลายสิบกิโลเมตรและด้วยเหตุผลนี้เองทำให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมและคัดค้านจำนวนมากที่ออกมาประท้วงที่ริมแม่น้ำฮานเต็มไปหมดทันใดนั้นเองเจ้าสัตว์ประหลาดมันก็ขึ้นมาจากน้ำเจ้าหน้าที่ของเกาหลีจึงตัดสินใจกดปุ่มปล่อยควันเหลืองทำให้ควันฟุ้งกระจายเต็มพื้นที่ เจ้าสัตว์ประหลาดสูดดมควันตัวนี้เข้าไปทำให้ตัวมันฟุบลงที่พื้นกังดูจึงรีบเข้าไปที่ตัวมันพร้อมกับเปิดปากมันขึ้นดึงเอาลูกสาวของเขาออกมาจากปากของมันทันทีซึ่งในอ้อมกอดของฮุนเซียวเธอได้กอดเซจูเอาไว้ด้วยฉากนี้หดหู่มากๆเลยครับกังดูจึงอุ้มลูกสาวเขาขึ้นมาและค่อยๆเดินมาหานำจูและนำอิวควันเหลืองนี้ก็ยังคงถูกปล่อยซ้ำมาอีกซึ่งมันไม่ได้มีผลกระทบแค่กับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เท่านั้น แต่ควันนี้มันมีผลกับคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วย ทำให้มีผลต่อการหายใจตอนนี้ทั้ง3คนเสียใจมากที่ฮุนเซียวตายด้วยความแค้นพวกเขาทั้งหมดจึงเข้าไปจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดทันทีนำอิวปาระเบิดขวดที่เขาเตรียมมาใส่มันและเพื่อนของเขาขึ้นไปทานด้านบนเพื่อให้เอาน้ำมันที่เตรียมมาเทราดไปที่ปากของมันกะหวังจะเผามันให้ตายทั้งเป็นนำจูเธอเอาลูกธนูจิ้มไปที่ไฟ เธอเล็งยิงใส่เจ้าสัตว์ประหลาดและเธอก็ทำสำเร็จตอนนี้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันไฟลุกท่วมไปทั้งตัวมันกรีดร้องด้วยความทรมานในขณะที่มันกำลังจะวิ่งหนีลงไปที่แม่น้ำกังดูก็เอาเหล็กเสียบแทงเข้าไปที่ปากของมันจนมันล้มลงและตายในที่สุดซึ่งมันไม่คุ้มเลยที่มันต้องแลกมาด้วยชีวิตของลูกสาวของเขา สุดท้ายกังดูเดินไปหาเด็กชายคนที่อยู่ในอ้อมแขนของลูกสาวของเขาและทันใดนั้นเซจูก็ลืมตาขึ้น เขากอดเด็กชายคนนี้ คนที่ลูกสาวของเขาได้ช่วยชีวิต และเขาก็ร้องไห้ ภาพสุดท้ายก็ตัดมาที่กังดู เขานั่งกินข้าวอยู่กับเซจู ในร้านขายของชำ ในขณะที่เขาทั้งสองนั่งกินข้าวอยู่นั้น ก็มีประกาศจากทางทีวี ทางสหรัฐออกข่าวมาชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าไม่มีการพบเชื้อไวรัสแต่อย่างใด สาเหตุของวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ เป็นผลมาจากความผิดพลาดทางด้านการสื่อสาร ซึ่งคำพูดที่ออกมาแถลงในครั้งนี้ ประชาชนอาจจะคิดได้ต่างๆ นานา ว่าผลจากความผิดพลาดทางด้านการสื่อสารนั้น อาจจะหมายถึงการสื่อสารระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ สหรัฐกับเกาหลีใต้ หรือระหว่างรัฐบาลกับประชาชนก็เป็นได้ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ